สำหรับปัญหาโรคหัวใจนะคะที่ใครหลายๆคนนะคะมีข้อสงสัยนะคะวันนี้โรงพยาบาล BNH ค่ะเปิดตัวนวัตกรรมล่าสุดนะคะ BNH Smart AR ค่ะเรามาชมกันค่ะว่านวัตกรรมตัวนี้สามารถให้คำตอบในด้านสุขภาพของคุณได้อย่างไรบ้างไปชมกันค่ะ
สำหรับคำถามที่มีคนถามบ่อยๆนะครับเรื่องของไข่กับโรคหัวใจ ไข่แดงนั้นเนี่ยมีปริมาณคอเลสเตอรอลสูง ในความจริงแล้วในไข่ทั้งฟองเนี่ยมีประโยชน์มากสำหรับร่างกาย มีสารอาหารที่เป็นโปรตีน ไขมัน เกลือแร่และวิตามินมากมายนะครับ และไม่มีการศึกษาใดที่บอกว่าการรับประทานไข่ทำให้เป็นโรคหัวใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยในคนไข้ที่ไม่ได้มีโรคประจำตัวในคนทั่วๆไป สามารถรับประทานไข่วันละ1ฟองได้ไม่มีปัญหาครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะ BNH Smart AR ส่งตรงข้อมูลสุขภาพถึงบ้านคุณค่ะ